สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าตอนนี้ราคา Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สีที่ขายดีที่สุดนะฮะตอนนี้เป็นสีอะไรนะครับ วันนี้ลงให้นี่ก็จะเป็นตัวสีดำแดงนะครับเป็นสีที่ขายดีที่สุดนะฮะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับวันนี้อัปเดตราคาให้ด้วยนะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะหรือว่า ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะฮะคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าที่ร้านนะฮะตอนนี้ราคา เวฟหนึ่งร้อยสิบนะฮะตัวล้อแม็กตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ สอบถามเข้ามานะครับว่า มีทั้งหมดอยู่กี่สีนะครับแล้วก็สีนี้สีไหนที่ขายดีนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัวสีดำแดงนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับที่ขายดีที่สุดนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบนะก็จะเป็นสีดำแดงตัวนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนะฮะก็จะมีสีดำแดงนะครับที่ขายดีที่สุดนะแล้วก็จะมีสีน้ำเงินนะฮะสีแดงแล้วก็สีขาวแดงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ร้านนะครับแล้วแต่ dealer นะฮะแล้วแต่คนชอบนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์เข้ามานะครับว่า สีไหนที่ขายดีนะครับแล้วก็ตอนนี้ราคา Honda Wave หนึ่งร้อยสิบนะฮะตัวล้อแม็กนะฮะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ให้ผมลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะหรือว่ากำลังมองหารถใช้ ใช้งานสักคันนะครับไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับวันนี้ก็มี Honda Wave หนึ่งร้อยสิบนะฮะตัวล้อแม็กสีดำแดงปี สองพันยี่สิบสี่ มาแนะนำนะครับ ในส่วนของราคานะครับอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับที่ลงให้นี่คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับแล้วก็แต่ละร้านแต่ละพื้นที่นี่ราคาไม่เท่ากันนะครับส่วนที่นี่นะฮะของเราขายเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับปกติ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับแต่ว่าช่วงนี้นะฮะเรา จัดโปรโมชั่นนะฮะลดให้ลูกค้าอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ก็คือลูกค้าจ่าย สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับจ่าย สี่หมื่นแปดพัน นี่มีทอนนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กสีดำแดงนะฮะปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ลายใหม่นะครับเนี่ย เนื้อสีก็จะเป็นสีดำข้างหน้านะฮะ สีดำนี่จะเป็นสีเงาหมดเลยนะครับแล้วก็สีแดงนะครับ แล้วก็สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ลายยางตัวใหม่นะครับนี่ฮะลายยางเป็นของดูโรนะฮะถ้าเป็น ตัว สองพัน ยี่สิบสาม นี่ ลายยางก็จะมีแต่ของ V Rubber อย่างเดียวนะครับแต่ว่า สองพันยี่สิบสี่ ก็จะมีของดูโรแล้วก็ของ V Rubber นะครับนี่ฮะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านสีดำด้านนะฮะปั๊มดิสสีทองนะฮะเป็นแบบปั๊มดิสเล็กนะฮะกระบอกโช้คสีดำด้านนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับแล้วก็มีทั้งหมดอยู่สี่รุ่นนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบนะฮะก็จะมีตัวธรรมดานะฮะตัวนั้นจะเป็นตัวถูกสุดเลยนะครับตัวดัมเบรกหน้าหลังนะฮะตัวนั้นก็ราคาเงินสดอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับตัวธรรมดาราคาไม่ถึง สี่หมื่น นะครับ ส่วนตัวล้อแม็กก็ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับเพราะว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่ราคาไม่เท่ากันนะฮะบางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้นะฮะบางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่ dealer นะฮะที่ผมลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่กำลังจะออกรถก็สามารถเอาคลิปแล้วก็เอาราคาของผมนะฮะไปเทียบในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆก็ได้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจที่จะซื้อรถนะครับผมนะ ตัวใหม่นะครับนี่ฮะ แผงเรือนไมล์ก็จะเป็นสีแดงนะผมว่าสีดำแดงนี่สวยนะครับนี่ฮะสีดำแล้วก็สีแดงเงานะครับนี่ฮะ ตัวสีแดงตัวนี้จะ คนละตัวกับตัวสีขาวแดงนะครับแล้วก็ตัวสีแดงนะครับถ้าตัวสีแดงล้อแม็กนี่ตรงนี้จะเป็นสีแดงด้านนะฮะถ้าเป็นตัวสีขาวแดงนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงด้านเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นสีดำแดงก็จะเป็นสีเงานะครับนี่ฮะ สีเงานี่สวยนะครับดูแลง่ายนะครับรักษาก็ง่ายด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์นะฮะตัว สองพันยี่สิบสี่ เลยนะฮะตัวนี้ก็ เวฟไอนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟท้ายก็เป็นแบบธรรมดานะฮะยังไม่เป็น แอล อี ดี นะครับ ส่วนวันเดือนปีผลิตคันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะผลิต สองพันยี่สิบสี่ นะฮะจดทะเบียน สองพันยี่สิบสี่ ก็ขายก็ สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ตัวนี้ข้างหลังนี่จะเป็นดำนะครับเนี่ย ข้างหน้าดิสนะฮะแต่ว่าข้างหลังดำนะครับ แล้วก็ลายยางก็เป็นลายยางของดูโรนะครับผมว่าลายยางนี้ก็ทำมาสวยนะครับเนี่ย ขนาดยางหลังนี่ แปดสิบทับเก้าสิบ นะฮะขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ ตัวนี้จะเป็น โช้คคู่นะฮะสปริงสีดำนะฮะแล้วก็บังโซ่ก็เป็นสีดำนะฮะถ้าเป็นตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะฮะหรือตัว ดัมเบรกล้อซี่ลวดก็จะเป็นสีเทานะฮะมีล้อแม็ก รุ่นเดียวนะฮะที่เป็นบังโซ่สีดำออกด้านๆนะครับเนี่ย ให้มันเข้ากับล้อแม็กเลยนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็ เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบนะฮะแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะหนึ่งถึงสี่นี่อย่าไปข้างหน้าเลยนะครับ ส่วนถังน้ำมันนะฮะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ห้าลิตรนะฮะเติมเต็มถังนี่คือห้าลิตรนะฮะอัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรเติม หนึ่งจุดสาม นี่ก็สามารถขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะฮะ ส่วนราคานี้คือราคาที่ติดมากับรถนะฮะราคายังไม่รวมภาษีพรบนะฮะ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับสำหรับตัวใหม่นี่จะไม่มี ของแถมที่ติดมากับรถนะฮะเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนี่คอมเมนต์เข้ามานะฮะบอกว่าทำไมออกรถไปไม่มีบล็อกหัวเทียนแล้วก็ไขควงเลยนะครับตัว สองพันยี่สิบสี่ นี่เขาไม่แถมให้แล้วนะครับผมนะ เขาอยากให้เราเอารถมาตรวจเช็คตามระยะทางนะครับผมนะเพราะว่า Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้สามปีอยู่แล้วนะครับรับประกันระบบหัวฉีดให้ห้าปีอยู่แล้วนะครับถ้ามีปัญหาอะไรเพื่อนๆพี่ๆก็สามารถเข้าไปตรวจเช็คหรือว่าเข้าไปเคลมได้นะครับได้ทั้ง ศูนย์ Honda ทั่วประเทศได้เลยนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนลายของข้างหน้านะครับ สวยนะครับผมว่าลายนี้ก็สวยนะครับสำหรับเวฟร้อยสิบสีดำแดงนะเป็นสีที่ขายดีมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ หัวฉีดนะฮะ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะฮะหนึ่งลูกสูบสองวาล์วนะครับตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝาสูบนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบไมล์แบบธรรมดาอยู่นะครับยังไม่เป็นดิจิตอลนะครับผมนะฮะ เห็นเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าหนึ่งร้อยสิบตัวดิจิตอลมาหรือยังนะยังไม่มานะครับผมนะ ก็มีแค่ตัวนี้นะฮะที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับมีทั้งหมดอยู่สี่สีนะฮะสีที่ขายดีก็จะเป็นสีดำแดงนะฮะอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะของเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทรวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมประกันรถหายนะครับสำหรับท่านใดที่อยากทำก็สามารถทำเพิ่มก็ได้นะครับปีละเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับประกันรถหายสองปี หนึ่งพันสามร้อย นะครับ จะทำหนึ่งปีสองปีก็ได้นะครับสำหรับเงินสดหรือไม่ทำเลยก็ได้นะครับไม่ทำก็จ่าย สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ฮะสวยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละพื้นที่นะฮะแต่ละเขตแต่ละจังหวัดของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่ขายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทรวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับสวัสดีครับ